เฮ้ย
เจ้าเฮ็ดหยัง
นี่พอตีเขาปลูก
ป้าดกระปุกเจ้าคืองามแต่พ่อใหญ่
เออเอาเขาปลูกมาแล้วเขาตาแหกกูก็ลืมสูตรไป
โอ้ ติ
เออเขาอีพ่อใหญ่แหก
โอ้เขาตาแหกติ
เออหมู่น่ะ
โอ้เพิ่นคือเฮ็ดให้เพิ่นงามดีแต่พ่อใหญ่
โอ้ยกูเฮ็ดโบราณตัวคนเฒ่าเก่า
โอ้เพิ่น บ่สีเพิ่นบ่สีเด้อ
บ่เพิ่นไม่สี
โอ้เพิ่นให้ตีเอาติ
เออเพิ่นเกี่ยวให้เตียว
โอ้งามตัวละเนาะ
เออ
โอ้จะเลยเฮ็ดให้เพิ่นดีๆโอ้โอ้เพิ่นเพิ่นบ่ตีเด้อพ่อใหญ่เฮ็ดจังซี่พ่อใหญ่เฮ็ดบ่ดีปานใด
เออเพิ่นเคยเฮ็ดจังซี่เพิ่น โอ้ยกูก็จะเศร้าออกแล้วเมีย
ติ
เออให้เราขึ้นดีๆพุ่นละ
โอ้เพิ่นบ่ว่าดอกติ
บ่
โอ้เขาสักกะสีตีซะซั่นเอา
เออเอออีพ่อเตรียมแล้วซะ
จะแม่นสลัดเฮ็ดเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
เออคนโบราณจังซี่ละ
โอ้สลัดสลัดสลัดดีดีดีเข้าไปก็ได้ก็เด้อ
เออ เออไปไป
เอาตีซะสตีตีโอ้ยจะมันสะอ่อนเนาะ
มันบ่สลาดทอกกูดอกภาษาเด็กน้อย <laughs> สู่ผู้เฒ่าโบราณนี่เด้อ โบราณเขาเฮ็ดเอาเว้ย ถ้ากินทั้งผมได้ไงตัว ต้องเลี้ยง ให้เลี้ยงหน้ามาได้